เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำน้ำซอสนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนชา ใส่น้ำมันค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเปล่า 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วันนี้ใช้วุ้นเส้นสดนะคะ ประมาณ 80 กรัมค่ะ เราตั้งกระทะได้เลยนะคะ เรียงเบคอนลงไปค่ะ เรียงไปให้ทั่วเลย ใส่ขิงค่ะ ขิงแก่ กระเทียมบุบค่ะ รากผักชีบุบค่ะ พริกไทยดำค่ะ พริกหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเรียงกุ้งลงไปค่ะ กุ้งเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดตรงหัวออก แล้วเราก็ใส่น้ำซอสกับวุ้นเส้นของเราลงไปเลยค่ะ ปิดฝากระทะได้เลยค่ะ เราใช้ไฟกลางในการอบนะคะ อบวุ้นเส้นกับกุ้งของเราจนสุกเลยค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราจะเปิดฝาค่ะ แล้วเราจะใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาประมาณอีก1นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะของเราบอกเลยว่าน่ากินมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลย